เราเรียนไปเพื่อสิ่งใด หรือเอาอกเอาใจใครกันนั่น แผ่นป้ายใหญ่หราหน้าสถาบัน มากมายนั้นเด็กเก่งเขย่งยืน อนาคตของชาติที่ฟาดฟัน เพื่อแข่งขันกันฉลาดยังดาดดื่น กิจตกรอบบอบช้ำกล้ำกลืน อีกพันหมื่นคนอ่อนแอก็แพ้ไป หลักสูตรเคร่งเครียดเยียดยัด ระดมอัดยัดป้อนเพื่อสอนให้ ความรู้ล้นบ่ากว่าวันวัย เพื่อผลักไสให้รู้รอบครอบจักรวาล เราเรียนเพื่อแข่งขันอันบ้าคลั่ง แต่กระทั่งยังพ่ายแพ้แค่เขียนอ่าน อิทุ่มทับนับทบงบประมาณ ละเลงผ่านนโยบายละลายเงิน สอนให้ปลาบินได้นกว่ายน้ำ เพื่อสู่ความเป็นไทยในโมเดิร์น เรียนโดยบังคับจนยับเยิน คือเซินเจิ้นในรูปแบบแนบสำเนา หรือโรงเรียนไม่เพียงพอต่อศึกษา กวดวิชาจึงต้องเสริมเติมเข้า12 ชั่วโมงต่อวันอันมึนเมา เพื่อจับเจ้าเข้ากับตำรับตำรา คือความเหลื่อมล้ำที่ซ้ำซ้อน คือฉากตอนแข่งขันอันคลั่งบ้า นโยบายที่เขียนเปลี่ยนมา เพื่อบอกว่าศึกษาไทยไม่เท่าเทียม เรามีเกรดเฉลี่ยเพื่อเขี่ยคัด คือมาตรวัดจัดค่าว่ายอดเยี่ยม คืออีโก้ที่ปลูกฝังทั้งตระเตรียม คือการเสี่ยมค่านิยมสั่งสมมา เพื่อเป็นเจ้าคนหรือนายใคร เพื่อโตไปบอกลูกหลานไทยว่า เรียนเพื่อแข่งขันภูมิปัญญา ตีราคาค่าความเป็นคนไทย เด็กมีความถนัดควรคัดสรร และผลักดันกันด้วยช่วยให้ เติบโตงอกงามตามวันวัย เพียงผู้ใหญ่ลองสดับและรับฟัง
ท่านผู้ชม อยากจะเล่าเรื่อง ความล้มเหลวของการศึกษาไทย หรือการศึกษาของโลกทุกวันนี้บ้างสักเล็กน้อย มันก็เกี่ยวเนื่องทั่ว กันทั้งโลก เมืองไทยแต่ก่อนนั้นเป็นเมืองที่ มีการศึกษายึดคุณธรรมเป็นหลัก แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ การศึกษามันไม่ใช่ คุณภาพมันไม่ได้อยู่ที่แต่เฉพาะกับเด็กกับครูกับห้องเรียนเรามาดูที่คุณภาพเด็กคุณภาพเด็กนี้มันขึ้นอยู่กับ สิ่งแวดล้อม และครูที่ดีถ้าอยากให้คุณภาพการศึกษาของไทยดี หรือของโลกนี้ดีบุคคลภายนอกไม่ควรมาเกี่ยวข้อง บุคคลภายนอกในที่นี้หมายถึงบุคคลที่มาเกี่ยวข้องกับการศึกษานั่นแหละ ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกับเขาหรอกให้ครูเขาทำงานเต็มหน้าที่ของเขาไป ไม่ต้องมาออกนโยบายรายวันออกนโยบายรายปี เดี๋ยวก็ ชี้นู้นชี้นี้ จนครูหลบไม่ทัน จนนัก ผู้ บริหารการศึกษาก็คือข้าราชการตามก็ไม่ทันลักษณะนี้ มันเลยไม่ได้ต่อเนื่องการศึกษาที่ล้มเหลว เป็นการศึกษาที่ เฉพาะกิจ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าไม่ให้พวกนี้มาเกี่ยวข้องได้เป็นดีที่สุดนะครับ การเรียนการศึกษาไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งในห้องสี่เหลี่ยม ห้องเรียนก็ไม่ต้องการงบประมาณ ให้มากมายก่ายกองเหมือนทุกวันนี้ เราแค่เอาใจเอาครู ครูมีใจเมตตาอารีต่อเด็ก มีความจริงใจที่จะสอน ให้เด็กได้รับความรู้ให้เด็กได้มีความสุข แค่นี้เองถ้าเด็กได้มีความสุขการเล่าเรียนก็มีความสุขเด็กก็จะอยากไปโรงเรียน ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งในห้องแอร์ห้องมีพัดลมห้องนู้นห้องนี้นะครับงบประมาณไม่จำเป็นขนาดนั้นเรียนในห้องนาเรียนในสวน เรียนตามสถานที่ต่างๆที่เป็นห้องเรียนได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการศึกษาอยากให้ โลกนี้มีความเจริญ เจริญนะเจริญขึ้น ไม่ใช่ถูกทำลายเหมือนทุกวันนี้โลกถูกทำลายเพราะเราไปยึดมั่นแต่ การเรียนการศึกษา ให้เป็นหนึ่งเดียวในโลก จะให้เอเชียไปเป็นหนึ่งเดียวเหมือนยุโรปเหมือนอเมริกามันเป็นไปไม่ได้ เพราะคนเอเชียนี่เขามีนิสัยใจคอเป็นยังไงก็มองให้ออกสิมองให้ทะลุ คนเอเชียมีคนโอบอ้อมอารีเป็นคนที่มีศีลธรรม ศีลธรรมกับเพื่อนร่วมชาติศีลธรรมกับสิ่งแวดล้อมศีลธรรมกับทุกๆอย่างคนไทยเพราะฉะนั้นคนอยู่มาเมืองไทยจึง เป็นเมืองที่มีความสุข อยู่ยังไงก็สนุก ขอแต่มีที่ทำกิน ที่ทำกินในที่นี้ก็หมายถึงว่าที่ประกอบอาชีพนั่นแหละ เรามัวไปแต่ลุ่มหลงไปแต่หลักสูตรให้เป็นหนึ่งเดียวในโลกมันก็เลยครูก็เลยไม่มีเวลาที่จะสอนมีแต่เวลาที่จะไป บังคับเอาเด็กแค่คนสองคนมาให้ได้ที่หนึ่งของโลกของประเทศของบ้านของเมือง มันเลยล้มเหลวเพราะฉะนั้นต้องหันมาสู่ การเรียนการสอนที่ยึดหลักสูตรพระพุทธเจ้า หลักสูตรพระพุทธเจ้าเมืองไทยในโลกนี้นี่ แค่ศีลห้านี่ การเป็นอยู่การทำประกอบศีลสัมมาอาชีพก็ดีที่สุด มีความร่มเย็นเป็นสุขนี่คือหลักสูตรพระพุทธเจ้า ไม่ต้องไปเอาหลักสูตรคนอื่น หลักสูตรพระเจ้า คิงภูมิพลท่านก็เอามาแล้ว การศึกษานั่นการศึกษาของคิงภูมิพลก็ถอดมาจากพระพุทธเจ้าก็คือเศรษฐกิจพอเพียง เมืองไทยนี่ศึกษาในเรื่องนี้นี่ก็พอแล้ว รับรองว่าประเทศไทยนี่รุ่งโรจน์ไม่อดไม่อยากเป็นครัวของโลกได้เลย ไม่ต้องให้คนอื่นมาเกี่ยวข้องหรอก เอาเรียนจากครอบครัวไปก่อนเรียนไปโรงเรียนที่เขาเน้นในลักษณะ คุณธรรมก่อนอย่างอื่นความรู้อย่างอื่นเอาไว้ทีหลังค่อยว่ากันไปตามความสามารถของเด็กเขา ไม่ต้องไปเคี่ยวเข็นมันหรอก ครับอย่างนี้แหละ ผมก็อยากจะฝากไปในลักษณะอย่างนี้แหละครับเพราะความคิดของผมอยู่จนป่านนี้แล้ว ไม่เห็นการศึกษาไทยมัน ก้าวหน้าไปขนาดไหนก็อยู่เหมือนเดิมๆอย่างนี้แหละเป็นเรียนลูกน้องเขา ลูกน้องหลักสูตรต่างประเทศไม่ใช่หลักสูตรไทยนะนี่หลักสูตรต่างประเทศ สอนลูกหลานไปสนองนโยบายเขา เข้าใจบ่หรือว่านี่ ไปสนองนโยบายนู่นหลักสูตร มันไม่ใช่ของเมืองไทยที่ไหนหลักสูตรนี่ ครับก็คงมีแค่นั้นแหละครับฝากฝังพวกท่านผู้มีความรู้ ในประเทศของเรานี่แหละ ครับขอบคุณครับ